สำหรับคนที่ติดตามข่าวสารของนารูโตะมาอย่างเหนียวแน่นในหลายๆช่องทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากได้ติดตามข่าวสารในส่วนของหนังสือนวนิยายนารูโตะที่ได้มีการปล่อยหนังสือออกมาหลายต่อหลายเล่ม ให้แฟนๆนารูโตะได้ติดตามข่าวสารกัน ตั้งแต่ที่นารูโตะฉบับมังงะได้จบลงไป ส่วนใหญ่ก็คงจะทราบข้อมูลแบบพื้นฐานมาไม่มากก็น้อยแล้ว ซึ่งอุจิวะ อิซึมิเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวอยู่ในหนังสือนวนิยายชุดนารูโตะชินเดน โดยจะอยู่ในเล่มของอิทาจิชินเดนซึ่งนวนิยายชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่บอกเล่าผ่านมุมมองความคิด ความรู้สึกที่แท้จริงของอิทาจิ โดยนวนิยายชุดที่ว่านี้ก็ได้มีการวางแผงไปแล้วที่ญี่ปุ่นในช่วงปลายปี 2015 และฉบับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษก็เพิ่งจะวางแผงไปในตอนต้นเดือนพฤศจิกายน 2016 ที่ผ่านมานี่เอง ส่วนฉบับที่แปลเป็นภาษาไทย ณ เวลาที่ลงคลิปนี้ อยู่ในช่วงปลายปี 2016 พอดี แต่ก็ยังไม่มีหนังสือฉบับภาษาไทยออกมานะคะ คิดว่าคงอีกสักพักใหญ่ๆ ก็คงมีหนังสือฉบับภาษาไทยออกมาให้แฟนๆได้ซื้อหาไปอ่านกัน แต่ถ้าใครที่ไม่อยากรอนาน ก็ลองไปเปิดดูอนิเมะตอนที่ 450 กว่าๆดูนะคะ เพราะเหตุการณ์รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอนิเมะช่วงนั้น เป็นการนำเอาเนื้อหาในนวนิยายอิทาจิชินเดนมาดัดแปลงและสร้างเป็นอนิเมะให้เราได้ดูกัน ซึ่งข้อมูลของตัวละครที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ ก็เป็นข้อมูลของอุจิวะ อิซึมิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเนื้อหาของอนิเมะเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะพูดถึงที่มาที่ไปของอิซึมิมากเท่าไหร่นัก อีกทั้งเนื้อหาและก็ใจความสำคัญบางส่วนก็ถูกตัดทอนออกไป ดังนั้นในคลิปนี้ มินจึงได้รวบรวมเอาข้อมูลสำคัญของอุจิวะ อิซึมิ ทั้งบทบาทที่อยู่ในอนิเมะ ข้อมูลสำคัญ ที่มาที่ไป รวมไปถึงบทสรุปสุดท้ายของชีวิตของตัวละครตัวนี้ ที่ถูกระบุอยู่ในเนื้อหาของนวนิยาย แต่ถูกตัดทอนลงไปและไม่ได้ถูกกล่าวถึงเมื่อนำมาสร้างเป็นอนิเมะ ซึ่งมิ้นก็จะนำเอาข้อมูลส่วนนี้มาเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบกันโดยละเอียด ดังนั้นบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าหากใครที่ไม่ชอบงานสปอย แนะนำว่าให้กดปิดคลิปนี้และก็เลื่อนไปดูคลิปอื่นซะ แต่ถ้าหากใครอยากจะรู้จักตัวละครตัวนี้ในหลายๆแง่มุมให้มากยิ่งขึ้น โดย no สน no care ว่าจะโดนสปอยหรือไม่อย่างไร ก็มาติดตามดูกันต่อได้เลยค่ะ สำหรับอิซึมิ เธอก็เหมือนกับตัวละครหลายๆตัว ที่ไม่ได้ปรากฏตัวอยู่ในเนื้อหาของภาคหลัก หรือก็คือนารูโตะฉบับมังงะที่วาดโดยอาจารย์คิชิโมโตะ แต่จะเป็นตัวละครที่มีบทบาทอยู่ในเนื้อหาของนารูโตะฉบับนวนิยาย ยิ่งไปกว่านั้น อิซึมิก็เป็นตัวละครที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษในช่วงเวลาที่ผ่านมา นั่นเพราะว่าอิซึมิเป็นตัวละครหญิงที่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะพิเศษกับอุจิวะ อิทาจิ นินจาหนุ่มสุดฮอตที่ไม่ค่อยจะมีโมเมนต์กับผู้หญิงให้เราได้เห็นกันสักเท่าไหร่นัก ในเนื้อหาของอนิเมะเราจะเห็นเพียงแต่ว่าอิซึมิเป็นเด็กผู้หญิงที่สนิทกับอิทาจิ แต่ก็จะไม่ได้มีการอธิบายอะไรมากมายนัก แต่ในเนื้อหาของฉบับนวนิยาย ค่อนข้างที่จะอธิบายได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ในหลายๆแง่มุม ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครหญิงที่มีชื่อว่าอุจิฮะหรืออุจิวะอิซึมิกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อิซึมิเป็นตัวละครเด็กผู้หญิงที่เป็นคนที่อ่อนโยนและก็มีน้ำใจ ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับโนฮาระริน เพื่อนร่วมทีมของคาคาชิกับโอบิโตะนั่นแหละค่ะ และที่สำคัญก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่สวยมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวละครหญิงที่ฉายแววความสวยมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้ ดวงตาของเธอนั้นกลมโต ซึ่งผมยาวสีน้ำตาลจะถูกมัดเป็นหางม้าไว้ในตอนเด็กๆ แต่พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะปล่อยผมให้ยาวสยาย โดยไม่ได้มัดแต่อย่างใด นอกจากนี้จุดเด่นที่ชวนมองที่อยู่บนใบหน้าของอิซึมิ ก็คือไฝเสน่ห์ที่อยู่บริเวณใต้ตาขวาของเธอนั่นเอง ในขณะที่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเธอก็จะมีรูปแบบที่คล้ายๆกับการแต่งตัวของคนจากตระกูลอุจิวะ เสื้อผ้าที่ใส่ตอนเด็กก็จะเป็นเสื้อแขนยาวสีม่วงอ่อน พอโตมาหน่อยก็จะใส่เสื้อแขนกุดสีเข้ม แล้วก็จะสวมปลอกแขนสีแดงเอาไว้ ซึ่งเสื้อทุกตัวที่อิซึมิใส่ก็จะมีการปักตราสัญลักษณ์ของตระกูลอุจิวะเอาไว้ที่บริเวณด้านหลัง เรามาดูบทบาทของอิซึมิในฉบับของอนิเมะกันแบบคร่าวๆก่อนนะคะ อิซึมิปรากฏตัวในตอนที่ 451 ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่เธอจะเข้าเรียนที่โรงเรียนนินจาโคโนฮะ ที่สนามฝึกที่ 3 เหล่าเด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่ที่นั่น ซึ่งอิซึมิก็ได้พบกับอิทาจิ เธอทักทายกับเขาและชวนให้เขามาเล่นด้วยกัน แต่ทว่าก็ถูกอิทาจิที่กำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดและการตายของผู้คนอยู่นั้น หมางเมินใส่ ซึ่งท่าทีที่เฉยเมยของอิทาจิก็ทำให้เหล่าเด็กๆขี้แกล้งที่อยู่ใกล้บริเวณนั้น รู้สึกหมั่นไส้ จึงแกล้งปาหินใส่อิทาจิอย่างเมามัน ซึ่งอิทาจิก็สามารถที่จะหลบหลีกก้อนหินที่ถูกปามานั้นได้อย่างว่องไว โดยมีเสียงของอิซึมิคอยห้ามปรามด้วยความเป็นห่วง ต่อมาไม่นาน ในคืนที่เก้าหางบุกมาถล่มโคโนฮะ อิซึมิพลัดหลงกับพ่อแม่ของตัวเอง แต่ก็ได้อิทาจิมาช่วยเอาไว้ เด็กทั้งสองคน รวมไปถึงซาสึเกะที่เป็นแค่เด็กทารก ก็ได้เข้าไปหลบอยู่ที่ศูนย์หลบภัยเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆ ด้วยความหวาดกลัว จึงทำให้อิซึมิเกาะติดอยู่กับอิทาจิไม่ห่าง หลังจากที่ผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นมา ก็ทำให้อิซึมิรู้สึกประทับใจและขอบคุณอิทาจิอย่างมาก ซึ่งอิทาจิก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาบอกเพียงแต่ว่าไม่เป็นไร รอดชีวิตมาได้ก็ดีแล้ว คำตอบของอิทาจิทำให้อิซึมิยิ้มออกมา แต่กระนั้นก็ยังมีแววตาที่เจือไปด้วยความเศร้า เมื่อถึงวัยที่ต้องเข้าไปเรียนที่โรงเรียนนินจา อิซึมิเข้าเรียนรุ่นเดียวกับอิทาจิ เธอห่วงใยและก็แสดงความสนใจเขาอย่างเห็นได้ชัด แต่อิทาจิก็ยังคงเป็นอิทาจิ ที่แม้ว่าจะมีเด็กผู้หญิงทั้งชั้นมาให้ความสนใจ แต่เขาก็ยังคงไม่สนใจกับความนิยมชมชอบเหล่านั้น และหลังจากที่อิทาจิจบการศึกษาจากโรงเรียนนินจาด้วยวัยเพียงแค่ 7 ปี เราก็ไม่ได้เห็นบทบาทของอิซึมิอีก จนกระทั่งเวลาผ่านไปพักใหญ่ๆ อิทาจิกับอิซึมิก็ได้มาพบกันโดยบังเอิญ ซึ่งเวลานั้นอิทาจิได้เป็นเกะนิน ส่วนอิซึมิยังเป็นนักเรียนเรียนอยู่ที่อะคาเดมี่ ทั้งคู่นั่งพูดคุยไตร่ถามถึงสารทุกข์สุขดิบของอีกฝ่าย ก่อนจะถูกขัดจังหวะโดยการที่อิทาจิถูกเพื่อนร่วมทีมของเขามาเรียกตัวไปทำภารกิจ ก่อนที่จะแยกจากกัน อิซึมิก็ไม่ลืมที่จะอวยพรให้อิทาจิให้สามารถเบิกเนตรวงแหวนได้เป็นผลสำเร็จในเร็ววัน อิซึมิเสียชีวิตในคืนที่ตระกูลอุจิวะถูกฆ่าล้างบางตระกูล เธอถูกฆ่าตายอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานของกรมตำรวจโคโนฮะ โดยก่อนตายเธอพยายามที่จะเรียกหาอิทาจิเพื่อให้เขามาช่วยเธอ แต่มันก็ไม่เป็นผล สุดท้ายแล้วอิซึมิก็ตายด้วยน้ำมือของโอบิโตะที่สวมหน้ากากเป็นโทบิ หรือก็คือมันดาระตัวปลอม ทีนี้ก็มาดูข้อมูลทางฝั่งของนวนิยายกันบ้าง อย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วว่าอิซึมิก็เป็นคนของตระกูลอุจิวะเหมือนๆกับอิทาจิและซาสึเกะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีจุดที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อย นั่นก็คือแม้ว่าอิซึมิจะเกิดในตระกูลอุจิวะ และมีแม่ที่เป็นคนของตระกูลอุจิวะ แต่ทว่าพ่อของเธอนั้นไม่ได้เป็นคนของตระกูลอุจิวะแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้อิซึมิไม่ได้เป็นที่ยอมรับในหมู่ของสมาชิกคนในตระกูลอุจิวะสักเท่าไหร่นัก ก็จะมาในแนวที่ว่าเป็นอุจิวะที่ไม่ใช่สายเลือดแท้นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าแม่ของอิซึมิจะออกจากตระกูลเพื่อไปแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่กับพ่อของอิซึมิ แต่เธอก็ยังคงใช้นามสกุลว่าอุจิวะอยู่ และในคืนที่เก้าหางบุกมาถล่มโคโนฮะ เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้อิซึมิต้องสูญเสียพ่อของเธอไป ทำให้อิซึมิกับแม่ของเธอต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ตระกูล ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ตระกูลอุจิวะถูกต้อนให้ไปอยู่ที่พื้นที่เขตชานเมืองของหมู่บ้าน อิซึมิได้พบกับอิทาจิในช่วงเวลาที่เธอและเขาเข้าเรียนที่โรงเรียนนินจาเหมือนกัน และก็เป็นอิซึมิที่เป็นฝ่ายทักทายและแนะนำตัวกับอิทาจิ โดยบอกว่าเธอนั้นก็เป็นคนของตระกูลอุจิวะเหมือนกัน แม้ว่าอิซึมิจะมีท่าทีที่เป็นมิตรและอยากที่จะพูดคุยกับเขา แต่ในเวลานั้นอิทาจิก็ไม่ได้สนใจเธอแต่อย่างใด นั่นเป็นเพราะว่าอิทาจิกำลังเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องเรียนอยู่แต่ในโรงเรียน หลังจากที่ได้พบกับชิซุย ก็ทำให้อิทาจิกระตือรือร้นที่จะออกมาพบกับนินจารุ่นพี่ เพื่อฝึกฝนและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านไปไม่นานหลังจากนั้น ด้วยความที่เป็นอัจฉริยะ ก็ทำให้อิทาจิสามารถที่จะจบการศึกษาจากโรงเรียนนินจาด้วยวัยเพียงแค่ 7 ปีเท่านั้น ซึ่งความสำเร็จของอิทาจิก็ทำให้รุ่นพี่หลายๆคนที่อายุมากกว่าเขาหลายปี แสดงความไม่พอใจและรู้สึกหมั่นไส้ อีกทั้งยังได้พูดแดกดันอิทาจิในเรื่องที่ว่าตระกูลอุจิวะถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เก้าหางบุกมาถล่มโคโนฮะ และก็เป็นอิซึมิที่ออกโรงมาปกป้องอิทาจิ พร้อมกับโต้แย้งคำครหานั้น และบอกว่าตระกูลอุจิวะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และไม่ได้เป็นคนอัญเชิญเก้าหางให้มาถล่มโคโนฮะแต่อย่างใด แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมหยุด และจะเล่นงานอิซึมิด้วยอีกคน ทำให้อิซึมิจำต้องแสดงเนตรวงแหวนของเธอต่อหน้าทุกๆคน เพื่อให้อีกฝ่ายหยุดร้าวรานสักที ซึ่งมันก็ได้ผล เพราะทันทีที่พวกรุ่นพี่ที่เกเรเห็นเนตรวงแหวนของอิซึมิก็พากันวิ่งหนีไป ส่วนทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็พากันตะลึง เช่นเดียวกับอิทาจิที่ตกใจมากเมื่อเห็นว่าอิซึมิมีเนตรวงแหวน แต่ทว่าก็ยังไม่ทันที่จะถามไถ่อะไรกัน อิซึมิก็เป็นลมล้มพับไปในทันที เพราะเธอไม่สามารถที่จะควบคุมพลังเนตรวงแหวนของตัวเองได้ เมื่ออยู่กันตามลำพังในห้องพยาบาล อิซึมิจึงยอมเล่าให้อิทาจิฟังเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เธอเบิกเนตรวงแหวนขึ้นมาได้ และสาเหตุที่ทำให้เนตรวงแหวนของอิซึมิตื่นขึ้นมานั้น ก็เป็นเพราะความเจ็บปวดจากการสูญเสียคุณพ่อไปในเหตุการณ์ที่เก้าหางบุกมาถล่มโคโนฮะ ซึ่งพ่อของอิซึมิก็ยอมสละชีวิตของตัวเอง เพื่อปกป้องแม่และตัวของอิซึมิเอาไว้ การตายของพ่อทำให้อิซึมิสะเทือนใจและรู้สึกผิดอย่างมาก แม้จะยังเป็นเด็ก แต่เธอก็โทษตัวเองที่ไม่มีฝีมือ เพราะถ้าหากเธอแข็งแกร่งมากกว่านี้ พ่อของเธอก็คงไม่ตาย ผลกระทบจากความสะเทือนใจ ส่งผลทำให้สมองและดวงตาของอิซึมิเปลี่ยนแปลงรูปแบบไป ซึ่งแม่ของเธอก็ได้บอกให้เธอได้รู้ว่า สิ่งนั้นมันก็คือเนตรวงแหวน แม้ว่าจะสามารถเบิกเนตรได้ตั้งแต่อายุยังน้อย แต่อิซึมิก็ยังเป็นแค่เด็ก เธอจึงไม่มีพลังพอที่จะควบคุมเนตรวงแหวนของตัวเองได้ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถที่จะใช้งานมันได้บ่อยนัก หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวความสูญเสียของอิซึมิ ก็ทำให้อิทาจิเริ่มเปิดใจและก็สนใจในตัวเธอมากขึ้น เขาขอโทษและก็ขอบคุณอิซึมิ ซึ่งคำพูดของเด็กชายก็ทำให้อิซึมิมีรอยยิ้มขึ้นมา หลังจากนั้นก็ผ่านมานานพอสมควร ตั้งแต่ที่อิทาจิเรียนจบจากโรงเรียนนินจา ด้วยภารกิจและอะไรหลายๆอย่างทำให้อิซึมิและอิทาจิไม่ได้พบกันบ่อยนัก ซึ่งช่วงนี้เป็นเวลาที่อิซึมิอายุ 11 ปี และเธอก็ใกล้ที่จะเรียนจบจากโรงเรียนนินจา แต่เมื่อเธอและอิทาจิมีเวลา หรือพบกันโดยบังเอิญ ก็จะมาทักทาย และพูดคุยสอบถาม เกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบของอีกฝ่ายอยู่เสมอ ทั้งเดินเล่นด้วยกัน พูดคุยหยอกล้อ หรือแม้แต่หัวเราะด้วยกัน ซึ่งอิทาจิก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงอิซึมิอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องการควบคุมเนตรวงแหวน รวมถึงปัญหาอื่นๆ ที่อิซึมิมักจะนำมาปรึกษาอิทาจิ ซึ่งเท่าที่มิ้นได้อ่านดูบางส่วนแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า สองคนนี้มีพัฒนาการทางด้านความสัมพันธ์ ในรูปแบบที่อธิบายไม่ค่อยถูกนะ จะว่าเป็นแฟนก็ดูแก่แดดเกินไปอ่ะ เพราะว่าอายุยังไม่เท่าไหร่ แถมอิทาจิก็เป็นประเภทที่ไม่ค่อยเข้าใจความรักระหว่างชายและหญิง สรุปว่าเป็นผู้ชายที่เป็นคนที่ซึนสุดโต่งนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แฟน แต่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เรียกง่ายๆก็คือเป็นผู้หญิงที่อิทาจิสนิทสนมด้วยมากที่สุด ถึงจะบอกไปแบบนั้น แต่เพราะความใกล้ชิดสนิทสนมกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็เลยทำให้คนรอบข้าง เข้าใจผิดคิดว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันอยู่ดี ตัวอย่างเช่นชินโกะเพื่อนร่วมทีมของอิทาจิ ซึ่งอิซึมิและก็อิทาจิพบเธอโดยบังเอิญเมื่อตอนที่อยู่ที่ร้านน้ำชา ในระหว่างที่พูดคุยทักทายกับชินโกะ อิซึมิกับอิทาจิก็มีเรื่องที่เข้าใจผิดกันเล็กน้อย เนื่องจากการที่อิซึมิที่กำลังจะเรียนจบจากโรงเรียนนินจา ได้ถูกอิทาจิไตร่ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงอยากที่จะเป็นนินจา เพราะในความคิดของอิทาจินั้น เขามีความคิดว่าหากมีคนที่เป็นนินจาลดน้อยลง สงครามความขัดแย้งต่างๆ ก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ซึ่งเขาเองก็คิดว่าผู้หญิงอย่างอิซึมิไม่ควรที่จะต้องไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้น ซึ่งอิซึมิก็ได้ให้เหตุผลไปว่า เพราะพ่อของเธอนั้นเป็นนินจา ก็เลยถูกอิทาจิย้อนถามกลับมาอีกว่า แค่นี้น่ะเหรอเหตุผลที่อยากที่จะเป็นนินจา อิซึมิจึงตอบว่าที่เธออยากจะเป็นนินจา เพราะอยากจะเริญรอยตามคนที่เธอชื่นชม ก็ประมาณว่าอยากที่จะแข็งแกร่ง เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นๆ เหมือนกับที่พ่อของเธอ หรือแม้แต่อิทาจิที่เคยช่วยเหลือเธอเอาไว้นั่นเอง แต่คำถามที่เสียดแทงของอิทาจิ ก็ทำให้เด็กหญิงเสียใจจนร้องไห้ และขอตัวกลับไปก่อน หลังจากนั้นอิทาจิก็ถูกชินโกะที่นั่งอยู่ด้วยกัน กระแสว่าอิทาจินั้นทำให้แฟนสาวของตัวเองร้องไห้ ต่อมาหลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาที่อิทาจิ เข้ามาอยู่หน่วยลับได้สักพักหนึ่งแล้ว เช่นเดียวกับอิซึมิที่เรียนจบจากโรงเรียนนินจา และทำหน้าที่เป็นแกะนิน อิซึมิพบกับอิทาจิโดยบังเอิญ หลังจากที่พวกเขาไม่ได้พบกันซะนาน ทั้งคู่ไปนั่งเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะของชุมชนอุจิวะ อิซึมิได้ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านน้ำชา แต่ดูเหมือนว่าภารกิจที่วุ่นวายในหน่วยลับจะทำให้อิทาจิลืมเรื่องนั้นไปเสียสนิท ทั้งสองคนพูดคุยกันอยู่นาน ไตร่ถามเรื่องภารกิจต่างๆ ซึ่งอิทาจิก็ดูจะมีความสุขและดีใจมาก ที่ได้รู้ว่าภารกิจต่างๆที่อิซึมิไปทำไม่ได้มีอันตรายใดๆมากนัก มาถึงช่วงนี้มันเหมือนจะเป็นการเดทกันนะ แต่มันเป็นเดทที่ไม่มีโมเมนต์ของการจีบกัน มันเป็นเดทที่มานั่งพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ของอีกฝ่าย แต่ก็มีโมเมนต์ชวนให้จิ้นนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอิทาจิเป็นนินจา และเขาก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำภารกิจต่างๆ รวมไปถึงคอยสอดส่องปัญหาของหมู่บ้านและก็ตระกูล ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะคิดจริงจัง เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับอิซึมิ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าอิทาจิไม่คิดอะไรเลยนะ มันจะประมาณว่าคิดเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกัน แต่ด้วยภาระหน้าที่ ก็เลยต้องละทิ้งความรู้สึกนั้นไป และที่สำคัญก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอิทาจิเนี่ยก็มีความรู้สึกพิเศษ และก็เป็นห่วงเป็นใยอิซึมิมากเหมือนกัน ในค่ำคืนที่ตระกูลอุจิวะถูกสังหารหมู่ เราจะเห็นได้ว่าในเนื้อหาของอนิเมะผู้ที่เป็นคนฆ่าอิซึมิก็คือโอบิโตะหรือมาดาระตัวปลอม แต่ทว่าในเนื้อหาของฉบับนิยายกลับไม่ใช่แบบนั้น เพราะคนที่ฆ่าอิซึมิก็คืออิทาจินั่นเอง ซึ่งอิซึมิก็เป็นคนแรกที่อิทาจิลงมือสังหาร ส่วนการที่อิทาจิเลือกฆ่าอิซึมิเป็นคนแรก ก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะขจัดความแคลงใจต่างๆ ในการทำการสังหารหมู่ อิทาจิจัดการกับอิซึมิด้วยคาถาลวงตาของเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผา นั่นก็คืออ่านจันทรา ซึ่งก็เป็นวิชาเดียวกันกับที่อิทาจิใช้เล่นงานคาคาชิในคราวที่สู้กันในภาคแรกนั่นแหละค่ะ อ่านจันทราเป็นคาถาลวงตา ที่ผู้ใช้คาถา สามารถกำหนดช่องว่างระหว่างเวลาได้ ตัวอย่างเช่นเวลาในโลกของภาพลวงตา ผ่านไปหลายวันแล้ว แต่ทว่าในโลกของความเป็นจริง เวลากลับผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นภาพลวงตา แต่ทว่าความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในภาพลวงตา ก็จะส่งผลกระทบไม่ต่างจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่นว่า หากผู้ถูกคาถาตายอยู่ในโลกของภาพลวงตาของอานจันทรา ชีวิตที่อยู่ในโลกของความเป็นจริงของเขาก็จะตายตามไปนั่นเอง อิทาจิใช้อ่านจันทรากับอิซึมิในช่วงแรก อิซึมิอยู่ในอ่านจันทราประมาณ 30 ปี ซึ่งถ้าหากเทียบเคียงกับเวลาในโลกของความเป็นจริงแล้วก็ผ่านไปเพียงแค่1วินาทีเท่านั้น ในโลกของภาพลวงตาที่อิทาจิสร้างให้อิซึมิเป็นดั่งภาพแห่งความฝัน ภาพบรรยากาศของหมู่บ้านโคนะฮะที่อยู่กันอย่างผาสุกไร้สงคราม ตระกูลของพวกเขาอยู่กันอย่างสันติและสงบสุข ตัวตนของอิทาจิที่อยู่ในภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้น หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่เคยมี โดยมีอิซึมิคอยอยู่เคียงข้าง ทุกอย่างเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข อิซึมิเจริญรอยตามอิทาจิ เธอกลายเป็นจูนิน หลังจากนั้นก็เลิกเป็นนินจา และแต่งงานอยู่กินกับอิทาจิ เธอกลายเป็นภรรยาของเขา และมีลูกด้วยกัน ทั้งคู่ช่วยกันเลี้ยงดูลูกของพวกเขา และเฝ้ามองดูการเจริญเติบโตของลูกๆ จนเวลาผ่านไป 70 ปี ผมของพวกเขาเริ่มขาวโพลน อิซึมิในโลกของภาพลวงตาเริ่มเจ็บป่วย แต่เธอก็ยังมีอิทาจิคอยอยู่เคียงข้าง และดูแลไม่ห่างไปไหน จนวันเวลาผ่านไปถึง 80 ปี อิซึมิในโลกแห่งความเป็นจริง ยังคงมีรอยยิ้ม โดยมีอิทาจิคอยประคองไหล่ของเธอเอาไว้ ขณะที่อิซึมิในโลกแห่งความเป็นจริงกำลังจะตาย เธอเอ่ยขอบคุณอิทาจิ ด้วยเสียงที่แหบพร่า ราวกับหญิงชรา เธอขอบคุณที่อิทาจิทำให้เธอได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขา ที่เป็นคนที่เธอรัก แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ภาพความฝัน ในโลกของภาพลวงตาก็ตาม แต่มันก็ทำให้เธอมีความสุขมาก วาระสุดท้ายของอิซึมิ เธอค่อยๆหมดลมหายใจ และตายไปอย่างสงบในอ้อมแขนของชายที่เธอรัก และเฝ้ามองเขามาโดยตลอด อิทาจิกล่าวขอบคุณอิซึมิสำหรับความรักทั้งหมดที่เธอมีให้เขามาโดยตลอด ก่อนที่จะจากไปเพื่อทำการจัดการสังหารหมู่ เกร็ดความรู้สำหรับคลิปนี้ ชื่อของอิซึมิมาจากตัวคันจิคำว่าอิซึมิที่หมายถึงน้ำพุ อิซึมิสามารถเบิกเนตรวงแหวนของเธอได้ตอนที่เธออายุประมาณ 5 ขวบ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเบิกเนตรได้ก่อนอิทาจิ เพราะข่าวของอิทาจินั้น อิทาจิเบิกเนตรได้ตอนที่อายุ 8 ขวบ อิซึมิเรียนจบจากโรงเรียนนินจา และได้เป็นเกะนินตอนอายุ 11 ปี และนอกจากอิทาจิ ก็ยังมีอาคิมิจิมารุเทน รวมไปถึงอินุสกะฮานะ พี่สาวแท้ๆของคิบะ ที่เป็นเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกับอิซึมิ
右の星には僕の名前をつけて君が呼んでおくれよ。左の星には君の名前がね、似合うよ。ずっとそばにいるから。